สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ เรามีข่าวเชิงสารคดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอวกาศมาฝากกันนะครับ เพราะทุกวันนี้ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าของมนุษยชาติ เราไม่ใช่แค่จะท่องเที่ยวได้ในโลกเราเท่านั้น แต่ทุกวันนี้เรายังมองการไกลไปถึงการพาคนไปเที่ยวยังอวกาศกันแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอวกาศได้พาคนขึ้นไปท่องอวกาศกันเรียบร้อยแล้ว และมีการแข่งขันสูงมากในอนาคต จะเป็นอย่างไรไปฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้า เรามาดูรายละเอียดจากคลิปข่าวกันครับ
ท่องเที่ยวอวกาศยืนยันได้จากข่าวความเคลื่อนไหวที่มีมาให้ติดตามกันตลอดทั้งปีค่ะ และถ้าหากดูในแง่ของการเติบโตแล้ว ธุรกิจการท่องเที่ยวอวกาศมีตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว โดยรายงานจาก ยู บี เอส ธนาคารระดับโลกที่ให้บริการทางการเงินกว่า ห้าสิบ ประเทศคาดการณ์ว่าการท่องเที่ยวบนอวกาศไม่ว่าจะเป็นแบบ Suborbital หรือการเดินทางไปแตะขอบอวกาศระยะสั้นๆ และแบบ Orbital หรือการเดินทางไปอวกาศแบบเข้าสู่วงโคจรนานหลายวัน จะมีมูลค่าตลาดสูงถึง สามพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทภายในปี สองพันสามสิบ นี้ค่ะส่วนทางด้านของ Northern Sky Research ที่ปรึกษาด้านอุตสาหกรรมอวกาศคาดว่าการท่องเที่ยวอวกาศเชิงพาณิชย์จะมีมูลค่ามหาศาลเช่นกัน โดยภายในศตวรรษหน้าการท่องเที่ยวอวกาศแบบ Suborbital จะมีมูลค่าตลาดกว่า สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ ขณะที่การท่องเที่ยวอวกาศแบบ Orbital จะมีมูลค่าตลาดกว่า หกร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่าการเดินทางไปอวกาศด้วยความเร็วสูง จะกลายเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และกลายมาเป็นคู่แข่งของเหล่าบรรดาเที่ยวบินข้ามประเทศที่วิเคราะห์เช่นนี้ก็สืบเนื่องมาจากเหตุผลที่ว่าเทคโนโลยีที่ใช้พัฒนาจรวดเครื่องบินความเร็วสูง หรือยานพาหนะใดๆในธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศ สามารถที่จะนำไปปรับใช้กับเครื่องบินโดยสารที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันได้ เพื่อให้การเดินทางนั้นมีประสิทธิภาพและเร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะและด้วยโอกาสทางธุรกิจที่มีมากมายของตลาดธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศ จึงทำให้บริษัทเทคหลายๆเจ้า พยายามที่จะกระโดดเข้ามาในตลาดนี้ และแย่งชิงความเป็นหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สามทหารเสือผู้นำด้านการท่องเที่ยวอวกาศ ที่เราได้ยินเรื่องราวของเขากันมาตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็น Blue Origin SpaceX และ Virgin Galactic ที่น่าสนใจคือทั้งสามบริษัทต่างมีจุดเด่นในการให้บริการของตัวเองสำหรับการแข่งขันของ สาม บริษัทธุรกิจอวกาศในอเมริกา ผู้ที่เข้าสู่เส้นชัยพาคนธรรมดาเที่ยวอวกาศได้สำเร็จเป็นเจ้าแรก ก็คือ Virgin Galactic ของ Richard Branson เจ้าของแบรนด์ Virgin ที่ครอบคลุมธุรกิจหลากหลายประเภท โดยบริษัทสร้างตำนานด้วยการนำเครื่องบินอวกาศ วี เอส เอส Unity ขึ้นบินพร้อมลูกเรือได้สำเร็จ แซงหน้าคู่แข่งทั้ง Blue Origin และ SpaceX ไปก่อนเป็นคนแรกค่ะ สำหรับเที่ยวบินท่องอวกาศของ Virgin Galactic นั้นมีความแตกต่างจากอีกสองบริษัทตรงที่ เป็นการเน้นให้ประสบการณ์เหมือนได้นั่งเครื่องบินชมอวกาศ โดยเมื่อตัวยานไต่ถึงระดับที่เหมาะสม ระบบจะทำการดีดตัวแยกเครื่องบินอวกาศ วี เอส เอส Unity ออกมา และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง สาม เท่า เพื่อขึ้นไปแตะอวกาศที่ระดับความสูงประมาณ แปดสิบหก กิโลเมตรเหนือพื้นโลก ส่วนราคาตั๋วคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่งที่นั่งค่ะ ในส่วนของ Blue Origin ของมหาเศรษฐีเจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้งอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของโลก Amazon แม้จะโดน Virgin Galactic ตัดหน้าขึ้นสู่อวกาศไปก่อน เก้า วัน แต่บริษัทก็ยืนยันอย่างภาคภูมิใจ ว่าจรวด New Shepard ของบริษัท จะพาผู้โดยสารออกไปแตะอวกาศได้ไกลกว่า Virgin Galactic ความโดดเด่นของ Blue Origin ก็คือการออกแบบจรวดให้ยิงขึ้นและลงจอดในแนวตั้ง มีหน้าต่างชมวิวที่กว้างและมองเห็นได้รอบด้านกว่า ตัวแคปซูลไม่จำเป็นต้องใช้คนขับแบบ Virgin Galactic และยังสามารถนำตัวจรวดบางส่วนกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยค่ะ ส่วนระดับความสูงที่ Blue Origin พาขึ้นไปจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรจากพื้นดิน ซึ่งอยู่ในระดับเส้นคาร์แมน ที่ทางสหพันธ์การบินนานาชาติได้บัญญัติให้เป็นเส้นแบ่งโลกและอวกาศ ส่วนราคาค่าตั๋วยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่เคยมีราคาตั๋วประมูลที่เปิดเผยเอาไว้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วน SpaceX ของ Elon Musk ซี อี โอ ดัง Tesla โดยของ SpaceX จะเน้นไปที่การเดินทางท่องเที่ยวและใช้ชีวิตอยู่บนอวกาศจริงแบบ Orbital ไม่ใช่แค่ไปแล้วกลับแบบ Blue Origin หรือ Virgin Galactic ค่ะ สำหรับเที่ยวบินดังของ SpaceX ที่พาพลเรือนชุดแรกไม่ใช่นักบินอวกาศมืออาชีพขึ้นไปท่องเที่ยวและอาศัยอยู่บนอวกาศ ก็คือภารกิจ Inspiration โฟร์ ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการเดินทางด้วยจรวด Falcon ไนน์ และแคปซูล Dragon ลูกเรือทั้ง สี่ คนได้ทดลองใช้ชีวิตอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักเป็นเวลา สาม วัน ขณะโคจรอยู่ห่างจากโลกประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ไมล์หรือประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ ส่วนแผนธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศระยะไกลของ SpaceX ที่วางไว้ก็คือการพัฒนายาน Starship ที่สามารถบรรทุกน้ำหนักคนและสิ่งของรวมกันได้มากกว่า หนึ่งร้อย ตัน เพื่อนำคนไปท่องอวกาศและเที่ยวดวงจันทร์แบบไปกลับ รวมถึงอาจจะพัฒนาให้ไกลไปจนถึงการขนส่งมนุษย์ไปกลับระหว่างโลกและดาวอังคาร ส่วนราคาค่าตั๋วคาดว่าเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งที่นั่งค่ะ หากถามว่าธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศบูมขนาดไหนก็คงต้องดูจากเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ที่ตบเท้ากันซื้อตั๋วเตรียมทัวร์อวกาศกับ สาม บริษัทดังไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ ทอม แฮงค์ แบรด พิตต์ แองเจลิน่า โจลี เลดี้ กากา เคที่ เพอร์รี่ ไปจนถึงจัสติน บีเบอร์ และแอชตัน คูเชอร์ค่ะ ส่วนทางฝั่ง SpaceX ก็มีแผนพาทอม ครูซขึ้นอวกาศไปถ่ายทำภาพยนตร์บนสถานีอวกาศนานาชาติต้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้เช่นกัน ต้องบอกว่าธุรกิจท่องเที่ยวอวกาศไม่ได้จำกัดแค่เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ แต่ยังต่อยอดไปยังธุรกิจอื่น ๆ ได้ด้วย เช่น วงการภาพยนตร์ ที่รัสเซียเพิ่งสร้างตำนานไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ด้วยการส่งนักแสดงหญิงและผู้กำกับ ขึ้นไปถ่ายภาพยนตร์บนสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส เป็นครั้งแรก และอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือการเตรียมสร้างสถานีอวกาศเอกชนแห่งแรกที่ชื่อว่า Orbital Reef ซึ่งจะเปิดให้ใช้งานเชิงพาณิชย์ โดยสามารถใช้เป็นที่พักผ่อนระหว่างการท่องเที่ยว ถ่ายหนังไปจนถึงการเปิดเป็นพื้นที่สำหรับทำวิจัยบนอวกาศ และเปิดกว้างให้ลูกค้าทุกระดับและทุกประเทศ สามารถขอเช่าพื้นที่เพื่อใช้บริการได้ค่ะ จากตัวอย่างทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าต่อไปพื้นที่ว่างเปล่านอกโลกจะกลายเป็นแหล่งทำเงินมูลค่ามหาศาลที่บรรดาบริษัทต่างๆ จะแข่งขันกันอย่างดุเดือดที่จะครองแชมป์ความเป็นหนึ่งในธุรกิจอวกาศ ธุรกิจใหม่แห่งอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก ที เอ็น เอ็น Tech Reports ที เอ็น เอ็น News นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ